หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์รับเรื่องครอบครัวข่าว3นะครับ 022623331 ครับเรามาดูเรื่องแรกก่อนนะครับเดี๋ยวความคืบหน้าที่เราเคยนำเสนอเรื่องของบ้านที่ทรุดตัวลงไปนะครับและตอนนี้มีการลงพื้นที่หาสาเหตุแล้วปรากฏว่าก็ต้องแจ้งเตือนไปยังผู้ประกอบการผู้รับเหมาด้วยนะฮะว่าการสร้างบ้านใหม่ๆนี้ต้องดูเรื่องของอัตราการทรุดตัวด้วยเพราะว่าอย่างบ้านนี้ปรากฏว่าดินทรุดเสาเข็มที่ปักลงไปก็ทรุดตัวลงไปตั้งหลายเสานะครับทำให้ต้องมีการเร่งเสริมเสาเข็มขึ้นมาใหม่ครับนายธนชัยโฉมงามวิศวกรโครงการหมู่บ้านมณฑล7เปิดเผยสาเหตุที่ทำให้บ้านเกิดการทรุดเอียงและแตกร้าวเนื่องจากพื้นดินด้านล่างของบ้านบริเวณนี้เกิดการทรุดตัวทำให้เสาเข็มที่เป็นฐานรองรับน้ำหนักของบ้านทรุดตามไปด้วยโดยจากการขุดเจาะก็ตรวจสอบพบนะครับว่ามีเสาเข็มของตัวบ้านนั้นทรุดลงไป 4-5 ต้นครับโครงการจะทำการเปลี่ยนเสาเข็มที่ทรุดหนักให้ใหม่ทั้งหมด3ต้นก่อนเพราะว่าอีก2ต้นนั้นคาดว่าจะไม่มีผลกระทบต่อโครงสร้างครับ
ตอนนี้เราทำถึงขั้นตอนการกดเข็มตอนนี้กำลังจะทำตัว footing ใหม่เราก็เช็คดูว่าต้นไหนที่มันยุบ จากระดับของเดิมครับเช็คจากแบบ ต้นที่มัน ยุบเยอะจริงๆเราถึงเสริมเวลาเราดาม3ต้นนี้เดี๋ยวจะเห็นตัวรอยร้าวนี้มันจะสนิทหมด
ขณะเดียวกันนะครับทีมตู้ปนข่าว3ได้รับการร้องเรียนจากเจ้าของบ้านในหมู่บ้านเดียวกันอีกเกือบ10หลังคาเรือนครับพบว่ามีปัญหารอยแตกร้าวเหมือนกับบ้านหลังนี้เหมือนกันครับบางบ้านนั้นแตกร้าวจนต้องทุบผนังทำใหม่เองแต่ก็ยังเกิดรอยแตกอย่างที่เห็นนี้ครับจึงออกมาเรียกร้องให้ทางโครงการเข้ามาดำเนินการตรวจสอบสาเหตุแล้วก็ซ่อมแซมให้ด้วยก่อนที่จะหมดประกันในอีกไม่กี่เดือนนี้ตัวแทนโครงการหมู่บ้านบอกเพิ่มเติมครับว่าหลังจากซ่อมแซมบ้านหลังนี้แล้วภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้จะทำการตรวจสอบไปยังบ้านหลังอื่นๆในบริเวณใกล้เคียงที่อาจจะมีผลกระทบคล้ายกันโอ้โหรอยร้าวเยอะมากนะครับในแต่ละหลังและหากเกิดปัญหาก็จะต้องรับผิดชอบซ่อมแซมใหม่ให้ทั้งหมดนะครับยังไงก็แสดงความรับผิดชอบให้ลูกบ้านนั้นอุ่นใจเพราะว่าต้องอยู่ในโครงการนี้ไปอีกนานครับเช่นเดียวกับหลายเรื่องหลายกรณีที่ร้องเรียนตู้บอลข่าวสามมานะครับว่าการย้ายเข้าไปอยู่ในคอนโดมิเนียมใหม่ๆที่สร้างขึ้นมากมายตอนนี้มีปัญหาทั้งเรื่องของระบบสาธารณูปโภครวมไปถึงโครงสร้างในบางที่ครับอย่างที่นี่มีการโฆษณาขายคอนโดมิเนียมไว้เกี่ยวกับเรื่องของเส้นทางการเข้าออกตัวคอนโดครับแต่ปรากฏว่าพอเข้าอยู่จริงประตูทางเข้าออกบางเส้นทางนั้นไม่สามารถที่จะใช้การได้จริงครับเนื่องจากว่าไปตรวจสอบพบว่าถนนที่อยู่ตรงประตูทางเข้าออกกลายเป็นถนนภาระจำยอมลูกบ้านก็เลยรู้สึกว่าไม่มีความเป็นธรรมให้กับพวกเขาแล้วก็อยากจะให้กลับมาเจรจา สามารถเข้าออกประตูทางเข้านั้นได้เหมือนกับที่โฆษณาขายไว้ครับติดตามเรื่องนี้จากคุณฐานุตรางาผักแว่นครับ
วิดีโอภาพเคลื่อนไหว โมเดล และโบรชัวร์โฆษณาขาย โครงการ Condolette Ratchada 36 ซอยรัชดาภิเษก 36 เขตจตุจักรกรุงเทพ ทั้งหมดนี้มีการแสดงรูปแบบโครงสร้างอาคาร ภูมิทัศน์โดยรอบ และระบบสาธารณูปโภคภายในโครงการอย่างชัดเจน โดยเฉพาะการใช้ถนนเส้นทางเข้าออกภายในคอนโด ที่ดูแล้วสร้างความสะดวกสบายให้กับผู้พักอาศัยเป็นอย่างดี ตามแบบของโครงการจริงๆแล้วนะคะ รถที่ขับเข้ามาในโครงการนั้นจะสามารถวนออกอีกทางหนึ่งได้ค่ะ โดยที่รถนั้นไม่ต้องสวนกัน แต่ว่าความเป็นจริงแล้วนะคะ ถนนเส้นนี้เองค่ะที่จะสามารถวนรถกลับออกมาได้นั้นไม่สามารถเปิดใช้การได้ตามที่โฆษณาไว้ค่ะ เมื่อเห็นว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมตามสิทธิ์ เบื้องต้นผู้พักอาศัยในคอนโด ต่างร่วมกันยื่นเรื่องร้องเรียนไว้กับสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบ.เพื่อช่วยเป็นตัวกลางในการเจรจาไกล่เกลี่ยกับทางโครงการ โดยทางโครงการมีการตอบข้อร้องเรียน ระบุว่าถนนหน้าโครงการระหว่างอาคาร A B และ C เป็นถนนภาระจำยอม ทั้งเรื่องทางเดิน ทางรถยนต์ รวมไปถึงระบบสาธารณูปโภคอื่นๆ ซึ่งผู้พักอาศัยต่างยืนยันว่าไม่เคยทราบเรื่องนี้มาก่อน
ตอนแรกทางโครงการเนี่ย ไม่ได้บอกเรา ว่าเป็นถนนภาระจำยอมหรือว่าอะไร เพราะว่าตามรูปแบบของโมเดล แล้วก็ในคลิปวิดีโอที่โฆษณา มันถูก จัดวางไว้ในลักษณะของการเป็นพื้นที่โครงการ ที่ลูกบ้านสามารถใช้งานได้
กลุ่มผู้พักอาศัยจึงได้มีการยื่นข้อโต้แย้งกลับไปอีกครั้ง โดยยืนยันว่าไม่ยอมรับถนนภาระจำยอม และทางโครงการต้องเร่งเจรจาซื้อขายที่ดินดังกล่าว กับทางเจ้าของที่ดินโดยเร็วที่สุด
เน้นคำว่าซื้อเลยครับเพราะว่าถ้าสมมติว่าถ้าซื้อแล้วอ่ะมันจะมีประโยชน์กับลูกบ้านอย่างมากถ้าสมมติเราได้ถนนตรงนี้มาแล้วปุ๊บเราก็จะได้ประตูทางออกอาคาร A เลย มันก็จะช่วย เรื่องการเดินทางของลูกบ้าน
นะฮะแล้วเสร็จแล้วก็ปรากฏว่า
ทีมข่าวตู้ปนข่าว3ได้สอบถามอาจารย์เดชากิติวิทยานันท์ทนายความอิสระถึงกรณีพิพาทดังกล่าวโดยอาจารย์เดชาระบุว่ากรณีนี้ถือเป็นความผิดฐานส่งมอบทรัพย์ไม่ถูกต้องตามความประสงค์แห่งมูลหนี้โดยผู้พักอาศัยสามารถดำเนินการฟ้องร้องได้
แล้วเป็นไงเข้าออกทางเดียวกันก็ผิดนะต้อง ลงภาระจำยอม ภาระจำยอม เกิดที่เป็นล้านวันนี้บาทนะ ถ้าเราจะฟ้องว่าเราจะเอาถนนเส้นนี้มาเป็นทางเดินหรือไม่เนี่ยถ้าเราต้องฟ้องเจ้าของทางภาระจำยอมเข้าไปด้วยเขาเรียกเป็นเจ้าของทางไอ้เจ้าของทรัพย์ที่เป็นภาระยทรัพย์แต่ถ้าเกิดว่ากรณีนี้เกิดมันไม่ชนะเนี่ยหรือมันมีปัญหาอะไรข้อตกลงที่ซ่อนเงื่อนอยู่เราก็ฟ้องเจ้าของโครงการก็ชดใช้ค่าเสียหาย
อย่างไรก็ตามกลุ่มผู้พักอาศัยต่างคาดหวังให้ทางโครงการได้ชี้แจงข้อโต้แย้งที่ได้มีการเรียกร้องกลับไปโดยเร็วเพื่อหาข้อยุติให้กับปัญหานี้แต่หากการเจรจาไกล่เกลี่ยนั้นไม่เป็นไปตามข้อตกลงก็จะดำเนินการฟ้องร้องตามสิทธิ์ต่อไป ดวงคำปิ่นใจถ่ายภาพฐานุตรางาผักแว่นรายงาน
หากคุณผู้ชมมีเรื่องเดือดร้อนเกี่ยวกับเรื่องของสินค้าอุปโภคบริโภคหรือว่าอสังหาริมทรัพย์ร้องเรียนกับทีมตู้ปนข่าวสามมาได้นะครับเราจะนำเสนอเรื่องคุ้มครองผู้บริโภคแบบนี้ทุกๆสัปดาห์ครับส่วนอีกหนึ่งเรื่องครับตอนนี้ปัญหาของชาวนาไม่ได้มีเพียงแค่เงินค่า ข้าวนะครับที่เข้าโครงการรับจำนำข้าวแต่ว่าชาวนาบางส่วนนั้นกำลังลงมือทำนาปลูกข้าวรอบใหม่แต่น้ำที่สูบมาจากแหล่งน้ำธรรมชาติครับกลับกลายเป็นว่าทำให้ข้าวที่เขาลงทุนปลูกไปนั้นแห้งเหี่ยวตายนะครับนี่สภาพคือเป็นต้นกล้าของนาข้าวในตำบลระแหงอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีชาวนาเขาเพิ่งเริ่มปลูกหว่านได้เพียงเดือนเศษๆครับก็ยืนต้นเฉาตายหลายแปลงแล้วหลังจากชาวบ้านมีการสูบน้ำในคลองเข้านาข้าวเพียงแค่3วันเท่านั้นเองครับนายสมพงษ์ปิ่นทองชาวนาตำบลระแหงบอกว่าหลังจากสูบน้ำในคลองเข้าแปลงนาทั้งหมด57ไร่ต้นข้าวเหี่ยวแล้วก็น้ำเนี่ยเปลี่ยนสีเป็นปูนแดงครับซึ่งเชื่อว่าสาเหตุเนี่ยน่าจะมาจากน้ำในคลองนั้นเค็มเพราะมีบ่อดินอยู่ใกล้ๆแปลงนาข้าวได้สูบน้ำจากบ่อออกไปสู่คลองชาวนาที่สูบน้ำมาใช้ก็คิดว่าจะต้องมีสารเคมีหรือว่ามีแร่ธาตุอะไรทำให้สภาพน้ำในคลองนั้นไม่สมบูรณ์นะครับแล้วก็ชาวนาที่อยู่ใกล้เคียงแปลงนี้อีก3รายก็มีอาการที่ต้นข้าวเหี่ยวเฉาตายแบบนี้เหมือนกันครับนายสมพงศ์บอกว่าได้แจ้งทางเกษตรอำเภอลาดหลุมแก้วให้มาตรวจสอบน้ำจากบ่อดินแต่เจ้าของบ่อก็ไม่ยอมและอ้างว่าต้องให้กำนันหรือว่าหน่วยงานที่รับผิดชอบมาตรวจสอบครับก็ต้องฝากนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ดินจังหวัดนะครับแล้วก็อุตสาหกรรมจังหวัดปทุมธานีรวมไปถึงอบต.ลาดหลุมแก้วครับลองเข้าไปดูบ่อดินที่อยู่ใกล้กับแปลงนานี้หน่อยนะครับหรือถ้าไม่ทราบพื้นที่ลองโทรศัพท์มาสอบถามที่ 022233331 แล้วให้ทีมข่าวเราพาไปดูได้ครับส่วนอีกหนึ่งเรื่องนะครับคืบหน้าเรื่องของน้ำในคลองพระปงที่จังหวัดสระแก้วเน่าเสียนะครับตอนนี้ก็ น่าจะชัดแล้วนะครับว่ามาจากเรื่องของน้ำเสียที่ปล่อยจากโรงงานอุตสาหกรรมเป็นโรงงานแป้งมันสำปะหลังครับตั้งอยู่ในตำบลบ้านแก้งอำเภอเมืองสระแก้วครับ เป็นพื้นที่ต้นน้ำที่พบว่าบ่อบำบัดน้ำเสียของโรงงานแป้งมันสำปะหลังแห่งนี้มีการถมที่และสร้างลุกล้ำคลองพรหมโหดซึ่งไหลออกแม่น้ำพระปงโดยชาวบ้านยืนยันว่าที่ผ่านมาโรงงานแห่งนี้มีการปล่อยน้ำเสียแต่ไม่มีปลาตายจำนวนมากเหมือนกับครั้งนี้และปลาที่ลอยตายก็ยังไม่สามารถนำมาปรุงอาหารหรือตากแห้งได้เพราะว่ากลิ่นตัวปลาเนี่ยที่ตายไปก็ฉุนรุนแรงมากชาวบ้านบอกว่าขณะนี้ผู้ที่อยู่อาศัยตลอดริมแม่น้ำพระปรงทั้งสองริมฝั่งก็เดือดร้อนเพราะไม่กล้านำน้ำมาใช้อุปโภคบริโภคและเกรงว่าจะเกิดอันตรายและน้ำเน่าเสียได้ผ่า ทำให้ปลานั้นตายลอยไปยังอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีด้วยแล้วก็มีการแจ้งหน่วยงานที่รับผิดชอบในจังหวัดสระแก้วแล้วนะครับแต่ยังไม่มีใครเข้ามาแก้ไขปัญหานี้เลยครับส่วนที่จังหวัดนนทบุรีความคืบหน้าในการแก้ไขศาลาพักผู้โดยสารที่เอียงกระเทเร่แบบนี้นะครับตอนนี้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็บอกว่าอยากจะให้ย้ายความรับผิดชอบมาให้ทางอบต.เขาจะได้ทำการปรับปรุงให้ครับศาลาพักผู้โดยสารบริเวณหน้าวิทยาลัยเทคนิคนนทบุรีหมู่ 6 ถนนเลียบคลองราชนิยมตำบลราชนิยมอำเภอไทรน้อยนนทบุรี มีสภาพผุพังเสียหายจนล้มเอียงไปด้านหลังครับก็ได้รับคำยืนยันจากนายสมเกียรติบรรพบุรุษนายกอบต.ราชนิยมครับที่บอกว่าตอนนี้ไม่สามารถซ่อมแซมได้เพราะศาลาแห่งนี้อยู่ในความรับผิดชอบของกรมทางหลวงชนบทครับซึ่งหลังจากมีการร้องเรียนและออกอากาศไปนะครับก็ประสานกับทางกรมทางหลวงชนบทแล้วให้มอบศาลาพักผู้โดยสารให้กับอบต.เพื่อที่จะจัดสรรงบประมาณซ่อมแซมคาดว่าจะดำเนินการเสร็จสิ้นไม่เกิน6 เดือนครับ
ทำหนังสือว่าขอให้เขายืนยันมาว่า ตอนนี้จะยกศาลาให้แหละเรียบร้อยจะยกตอนนี้หนังสือไปแล้ว เดี๋ยวเขาตอบกลับมาปุ๊บ เรียบร้อยเรามีหนังสือยืนยันแล้วเราสามารถลงงบประมาณไปทำได้
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการดำเนินการด้านเอกสารของทางราชการนะครับศาลาพักผู้โดยสารแห่งนี้เสียหายมานานครับอาจารย์และนักเรียนวิทยาลัยเทคนิคนนทบุรีก็ร้องขอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ซ่อมแซมครับแล้วก็ครูก็ต้องประกาศให้เด็กนักเรียนนั้นไปยืนที่ศาลาอื่นครับแล้วก็อย่ามาใกล้กับศาลานี้เพราะเกรงว่าจะเกิดอันตรายและรถเฉี่ยวชนได้นะครับ